สวัสดีครับพี่
ครับเมื่อคืนก็ดูไลฟ์อยู่เมื่อคืนดูไลฟ์อยู่
เห็นว่าอยากเจอน้อง
อยากเจอเดี๋ยวมามามาอยากเจอเฮีย
<laughs> วันนั้นเอาตังใส่กระปุกใสมาใช่ไหม
ใช่
ที่ไปหิ้วตังเดินไปเดินมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็อยากเจอเฮียแหละหลักๆดูติดตามตลอด
โทร โทร
อ๋อครับพี่
ดูไลฟ์เมื่อคืนก็เห็นไลฟ์อยู่นี่
ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่
คืนดูหลับคาโทรศัพท์ หลับเก็บตัว
โทรหาหนูบอกว่าเฮียจะเข้ามาไหนเดี๋ยวพี่จะได้เข้าไปรับเล่ม
<laughs> เพิ่งมาไปงานแต่งงานที่พิจิตรเพิ่งกลับมา
ครับ อ๋อ
ครับพี่
หนูก็เลยวัดพอเฮียมาปุ๊บก็โทรบอกเลย
อ่า ดู ดูหลาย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 ที่นะก่อนจะตัดสินใจซื้อที่เนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าผม
ทำไมถึงซื้อที่นี่พี่
ก็ดูดูดูไลฟ์ตลอด
ครับ
ขออนุญาต
<laughs> ถ่ายรูป
เออถ่ายรูปโอเคได้เลย
ทีนี้ ทีนี้ผมดูดูในสระแก้วอะดูหลายที่ดูหลายที่มากแต่นี้นี่
ครับพี่ อ่า
จะออกรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
นะหลายๆเรื่องก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
ครับพี่
ดูไลฟ์ทุกคืนไอ้คันเนี้ยก็ดูอยู่
อ๋อ
อยากเจอเฮียหลักๆอะมาอยาก
อ๋ออยากเจอเฮีย <laughs> จำได้ตอนมาจากวัฒนานะถือกล่องใสๆข้างในมีตังใส่กล่องมา
อ่ะ ใช่ถือถือต้องเลยใส่มา
ก็เห็นน้องก็ถ่ายรูปไปอยู่
ฮะ
พี่ดูเล่มมาเนาะ
ดูแล้วครับ
เลขเลขหนึ่งหกแปดด้วยนะคะเลขทะเบียนใช่ทะเบียนหนึ่งหกแปด
รถรถมือเดียว รถพี่มือเดียวนะ
ครับ
หนึ่งหกแปด
อ่ะอ่ะพี่ผมให้พี่ดู หน้าหน้าปกคือหน้าหนึ่ง
ครับ
หน้าสองหน้าสาม แล้วก็หน้าสี่ รถรถพี่มือแรกคนเดียวเลย นะรถยี่สิบพฤษภาคมปีหกสี่ครอบครองรถยี่สิบพฤษภาคมหกสี่มือเดียว
ครับ
ชื่อคนนี้ แล้วตอนผมซื้อเนี่ยผมคือบริษัทซื้อจากเขาผมโอนเป็นชื่อผมหมดเลยบริษัทสมชาย ต่อมาคือพี่รถมือเดียวเลยพี่เนี่ย ปาล์มถ่ายสำเนาให้พี่ก็ติดรถแล้วนะลูกเนาะ
ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายเรียบร้อย
โอเคพี่พี่เอานี่ติดรถไว้
ได้ครับ
อ่าแล้วแล้วก็ตัวนี้พี่เก็บไว้บ้านอย่าอย่าไว้ด้วยกัน เผื่อรถไปจอดล้างจอดอะไรคนเอาเล่มเราไปทำนู่นทำนี่มั่วซั่ว
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เก็บใส่นี่อันนี้ผมอยากให้พี่ใส่กระเป๋าไว้
ดู
เดี๋ยวพี่ลืมใส่เก๊ะเดี๋ยวปาล์มลงไปเดี๋ยวหนูใส่เก๊ะให้พี่เขา
ได้เลยค่ะ
ได้พี่ มีอะไรมาหาน้องได้นะไม่ทิ้งนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยว
ได้พี่
ดีใจเพื่อนมาด้วยนะคะ
เดี๋ยว ฮะ
ครับโดนน้ำให้พี่กินในรถได้เลย
พี่เขาดีใจมากเลยนะที่เจอเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงสับยางเดี๋ยวจะมา
ได้มาสลับฟรีไม่มีค่าจ่ายมาเข้ามาได้เลยฮะ
ได้ครับได้ครับ โอเคครับ
มาเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อเข้ามาได้เลยนะพี่นะถึงเวลาหน้าฝนมาเปลี่ยนปัดน้ำฝนไม่มีค่าจ่าย
ครับขอบคุณมาก ได้
เข้ามาได้เลย
ได้ครับ
ไม่ทิ้ง
ยังใช้ได้อยู่นะ <laughs> คนใช้ได้อยู่ครับ
ครับพี่
โอเคครับ
ได้ครับยินดีครับพี่เดี๋ยวผมไปส่งที่รถ เอาน้ำให้ดื่มในรถด้วย สวัสดีครับ สวัสดีลูกสวัสดีลูก พี่น้ำไปดื่มเลยนะ
พี่ได้เจอเฮียแล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
เจอแล้ว
ได้โชคดีนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ครับผมครับ ครับ
ครับสวัสดีครับครับ เอฟ ซี นะครับวันนั้นมาเอาเงินใส่กระป๋องห้าแสนกว่าบาทถือกระป๋องใส่ บอกว่าถ้าเจอเฮียจะให้ตังค์ แต่ไม่เจอเฮียเราขอวิดีโอคอลและวิดีโอคอลเสร็จจ่ายตังค์ทันทีนะครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายเฮียตีการันตีทุกคันครับ